ครับสวัสดีครับทีมงานห้าสิบไปไหน วันนี้ จะทำปลาทูซาเตี๊ยะทานกันครับ เดี๋ยวเราก็จะไปเริ่มทำกันแล้วครับ นี่ปลาใสอยู่เลย กิโลสองร้อยซื้อจากมหาชัย ห้าตัวสองร้อย
แต่ถ้าซื้อแถวนี้ก็ประมาณเจ็ดสิบบาทครับ
ตอนนี้ ที่มหาชัยมันแพงกว่ามันใกล้ทะเลเลยแพง ตัวใหญ่ดิ เอาเหงือกออกก่อน
อยากแดงเผือกเลยครับ
มันทำอะไรเนี่ย สรุปว่าจะทำอะไร
เดี๋ยวดูก่อน
ตาเตี้ยไง
ซาเตี๊ยะ
คืออะไร
ทำเปรี้ยวๆหวานๆนะ
เดี๋ยวเนื้อก็กินมาเดี๋ยวก้างข้างใน
โอ้โห พูดเสียสละ
เดี๋ยวแรกแล้วเนื้อ
พี่เป้า
มี มีแค่ห้าตัวเองอะโถ
พี่เป้า พูดเสียสละ
ตัวเองก็กินยังยัดหมอน
กินที่ไหนก็จะบ้าเหรอกินครึ่งตัวก็จะหนูพูดเอากลับ ผมว่าผมกินอย่างกับยักษ์หมอ ปากเสีย ปากเสียแท้
เดี๋ยวไปโยนทิ้ง โยนทิ้งในน้ำ
โอ้ตุดเอ๊ะเพชร กระจอกมาก
โยนข้ามรั้วไปเลยก็ได้นี่หว่า
ไม่ได้เดี๋ยวไอ้นั่นมา
ตัวเอ ตัวเอี้ย
ทิ้งก็ทิ้งในน้ำไปเลย เก็บกระเพาะผัดกะเพราครับ
ไส้มันหายไปไหนวะ มีแค่นี้วะ
ก็ดึงไม่ออก เก็บกระเพาะผัดกะเพรา
อะไร
น้ำไปรดต้นไม้ครับน้ำล้างปลา ไอ้ยันนี่ก็ไปฝังดินได้นะทำปุ๋ย โอ้โหใช้ทุกอย่างให้เป็นประโยชน์ครับ
ไม่ใช่แล้วพูดแบบ
มีตาหาไม่แววไม่มองมะเขือ
หมดแล้วมีมาสามตัว
มองมะเขือเป็นหอมแดงบ้าเปล่าวะ
เหลือสองตัวทำไม ไม่รู้
เอาทอดก็ได้ไว้ก่อน ไหนเครื่องคาวเตรียมเรียบร้อยเลย
เนี่ยเสร็จแล้ว
ปลาทูตาเตี้ย โหปลาทูตัวใหญ่มาก
哎哎哎，就把你们搞参加吗？
ปลาทูใหญ่มาก
ปิดไฟ
ปลาทูตัวใหญ่มากปิดเตาก่อน
你们搞参加不个？哎，当你来多这个。
ดูดบุหรี่นะครับ
ทำกับข้าวต้องดูดบุหรี่นิดนึง ซัดน้ำยาสมุนไพรก่อนแล้วครับผม
哎我你们干啥不多 <laughs> 带的，我就这个这里来来的。
มันแดกเหล้ามันนั่น
你们干嘛？就压个来飘那个。
น้ำยาล้างหัวเทพี่ไปเรียกโอ้
哎，都亏了没有？有没有把他骗你了？
ใส่ลงไปเลย น้ำมะขามเปียก
哦，
มันอยากจะเปลี่ยนเครื่องไง จะใส่อะไร น้ำตาลทรายก็ได้
อ่า
ปี๊บไม่มีก็น้ำตาลทราย
อืม เพราะเราไม่ได้กินหวาน
ใส่ไปเลยสองสามช้อนใส่ไปเลย
เดี๋ยวมันจะหวานกลายเป็นต้มเค็มไป
นี่ใส่เกลือยังเนี่ย <laughs> ทำอะไรก็ต้องใส่เกลือ
我买什么一个？
นะไม่ไหว
哦，买。
รู้ฟอร์มอยู่แล้วทำอะไรก็ต้องมีเกลือใส่ลงไปด้วย ดอกเกลือจากสมุทรสงคราม เหมือนเดิม ปลาทูตาเตี้ย ลีลาลีลา ลีลาไม่เบา
มันอร่อยตรงนี้ครับทอน
จะอร่อยก็ตรงนี้ละมั้งสงสัย
คุ้มค่าเลย
เดี๋ยวสุดท้ายเขาจะใส่มะนาวมะนาวลงไปด้วยก็เอาตามใจ
哎，看到吗？
อันนี้แหละ
เดี๋ยวเคี่ยวให้เดือดก่อน ก็เดือดแล้วเนี่ย
妈的，拍不下了。
เดือดแล้วเติมน้ำให้ท่วมปลาหน่อย
อ่า เติมน้ำเลย
耶了喂！ <laughs> 阿妈的，拍不下了。阿你阿你啊！
ใส่เลย
เฮ้ยน้ำยังไม่เดือดเลย
เออ
โอ้โห ต้องรอน้ำเดือดด้วย วุ่นวายจริงๆ ชิม ปลาแรมปลาแรม
အားနေ လို့အေးအားနေလို့ညီတို့ဖဲရိုက်လည်းကြည့်လို့ရအောင် လို့ အားကြောင့်
ใส่พริกมะนาวเสร็จแล้ว
มันง่ายขนาดนั้น
อ้าวจริงเขาก็ทำอยู่แค่นี้แหละ
ဖဲ ရိုက်လိုက်တာ
ลองใส่ดู สักสามสามตัวพวกน่าอุ้ยน่าเป็นไงเป็นไง
โอ้
เอามือจับสักกันแล้ว
อนามัยอนามัย
ใส่กลับหัวเลย
มันไม่แห้ง
สามตัวก็เต็มกระทะแล้ว สามตัว ที่เหลือสองตัวกลับบ้านไปใส่ใส่ตับมันด้วย ใส่ตับนะ
กูว่าซื้อมาจะกินไหมเนี่ย
ได้กินซิ
นี่ เคี่ยวจนน้ำงวดลงไปหน่อยก็ใช้ได้แล้ว
เออไปอ่อนๆลงไปแค่นั้นแหละ
เห็นอาหารมาปิดฝาปะเนี่ย
ไม่ต้องปิด
ปิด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 
ไม่ต้องปิดหรอกขนาดไฟอ่อน
เดี๋ยวข้างบนไม่สุก
แล้วเดี๋ยวต้องพลิกอยู่แล้วเนี่ย
เออ
เดี๋ยวพริก
ทำไมพริกก็ปิดฝาไม่งั้นข้างบนไม่สุกหรอก
พริกไม่น่าหรอกพริกหรือเรือคว่ำ
พริกตอนนี้มันก็ไม่เละแล้ว
ทำอะไรเก่ง
ไม่รู้มันรู้สึกได้ทำอะไรบ้างหรอเอาไปทำตรงไปเราจะกินมั้ย
ไม่รู้
ทอดได้สองตัวนึงไง
ที่แกไม่คิดจะให้มันออกมั้งเลยอ่ะเอาว่ามีรู
มันมีรูมันอยู่
จบ เดี๋ยวนั้นเราก็ใส่พริกมะนาวใส่
พริกมะนาวเติมที่หลัง คราวนี้ก็ นั่งรอแป๊บ
เขาเรียกอะไรนะ
ซาเตีย
ที่จริงเราทำแค่
ครับตอนนี้ปลาทูซาเต้แล้วก็เสร็จแล้วล่ะครับเคี่ยวจนน้ำงวดลงมา
ปกติมันปรุงเอาจะกินเป็นรสไหนมาปรุงเอา
ปรุงแล้วกินอย่างนี้แหละ พอ
อืม อร่อยแน่ ไม่ใช่อร่อยแน่หรอก โดนบังคับให้อร่อย
กินมันนี่ก่อน
น้ำแห้ง
เอฟ ซี จากมหาชัยแล้วครับ แต่ชิมต้มยำ ต้มยำมันไม่มันไม่เข้มนะ สไตล์ผมแบบปลาแรมปลาแรมถ้าอยากกินเปรี้ยวก็เติมเติมมะนาว
เปรี้ยวล่ะ
มันต้องอร่อยอยู่แล้วล่ะ แสงแสงน้อย
แต่แดกก็มีความอร่อย มันคืออะไร
เอาปลาทูซาเต้ลองดู
ใส่อะไรเป็นบางมะนาว
ไอ้
ไอ้มะขาม
มะขามเปียก
จะได้ไม่เละ
ไม่ใช่ได้หมดเดียวเลย
ลองกินลองกิน
ออกเค็มๆเราจะเราจะลดรสไหนก็ไปปรุงเอา
ใช่ มันต้องออกเค็มๆมาแหละ
ซอสต้มยำนั่นแหละครับ เนี่ย
อร่อย
<laughs> ทำเองอร่อยเอง
พูดได้คำเดียวว่าอร่อย
<laughs> แม่ สูตรเดียวกันเลยทำเองอร่อยเอง
แดง
<laughs> ทำเองกินเองอร่อยเอง อร่อยแบบของผมอ่ะ
อร่อยคัก
อร่อยอยู่แล้ว
อร่อยคักคัก
เยอะกินเต็มที่
กินให้เต็มที่ขี้ให้เต็มถัง
อืมปลาทูซาเตี๊ยะ
น้ำมันแห้งมาหน่อยใส่น้ำหน่อย
อืม ก็อร่อยดี มีการเติมเนื้อเติมน้ำล้างยังไงร้อนวะ
เลยซึมเนื้อหน่อย
อร่อยดี อือหือ ถ้า เอฟ ซี ไม่
มันคือต้มยำไอ้ต้มเค็มต้มเค็มแต่ทำเป็นต้มยำอ่ะ
ถ้า เอฟ ซี ไม่ขนมาตามหาชัยแย่เลย ยาก็จะหมดด้วยวันนี้ต้องไปหาหมอต้องไปเอายาอีกสักขวดนึงอ่ะ <laughs> นี่ไงยาเนี่ยยาแปดห้าอะไรเนี่ย
ยาอะไร
จะหมดขวดอีกแล้ว หมอสั่งว่าอย่าให้ขาดยาเนี่ยถ้าขาด ขาดแล้วมันจะเจ็บ มันจะไม่หายไง อ๋อ
ไม่มีหรอก ก้างมันใหญ่หาง่ายเหรอ
อืมไง ถ้าอร่อยยกนิ้วโป้งนิดนึง
อืมกล่อง
อร่อย ใช้ได้แหละ ทานกันง่วนแล้วครับ วันหยุดไม่มีอะไรทำกันแล้วก็มาทำกับข้าวทานกัน
ดูมันด้วย นี่ก้าง อร่อย
ทำกับข้าวกัน
อร่อยคักๆเนี่ยข้าวมีนะเว้ยหุงไปแล้ว
ข้าวก็มีนะหมูสีกินอะไรตามสบายอร่อยมากอืม
อร่อยมาก
อืม
ดูพี่ปลาของพี่แท็กนะ
ครับรสชาติก็เปรี้ยวๆเค็มๆหวานๆอร่อยดีครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
ไม่มาแล่มเหรอ